เดรัจฉานฟีล์ม2020 เต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมพามาดูดอกไม้บ้างครับพี่น้อง ดอกไม้สวยๆงามๆหน้าดอกไม้บานนี่ก็แล้วครับ เป็นดอกไม้ป่า มันงอกอยู่ตามข้างทางนะครับพี่น้อง ผมเดินผ่านเห็นสวยดีก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องดูครับผมกลัวถ้าผ่านไปเฉยๆไม่ถ่ายรูปมันนะเดี๋ยวมันจะร้องไห้ <laughs> ผมสงสารดอกไม้ <laughs> ก็ดูกันเพลินๆนะครับพี่น้อง เราอย่าไปหวังอะไรมาก <laughs> ดอกไม้ก็คือดอกไม้นั่นแหละครับพี่น้องสวยไม่สวยมันอยู่ที่คนดูเนี่ย <laughs> มันแล้วแต่อารมณ์คนนะครับ ผมจะพาพี่น้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเราก็จะดูกันไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยกันไปเพลินๆนะครับพี่น้องเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั่นเรื่องไหน ดอกไม้ที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าดอกชุมเห็ดพี่น้อง ก็มีขึ้นทุกภาคแล้วครับภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออก น่าจะมีขึ้นทั่วประเทศไทยนะผมว่า ชุมเห็ดเนี่ยเขาใบมันไปทำยาได้นะครับพี่น้อง ใบชุมเห็ดอ่อนๆหน่อย เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้งเสร็จแล้วก็มาใส่กระทะขั่วให้มันหอมใช่พี่น้องเสร็จแล้วก็มาชงกินเป็นน้ำชาแหละครับ ท่านว่ากินมากก็เป็นยาถ่ายถ้ากินน้อยๆก็เป็นยาระบายนะครับพี่น้อง ของอะไรก็แล้วแต่ต้องเดินสายกลางนะครับพี่น้องพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นคือเดินสายกลางคือหมายความว่าพอดีพอดีพี่น้อง ถ้าเอาไปทำกินก็กินให้พอดีพอดีนะครับพี่น้อง ถ้ากินเกินอัตราเดี๋ยวมันจะถ่ายจนต่อแต้ <laughs> ใบจุ่มเห็ดแก่ๆก็มีประโยชน์นะครับพี่น้อง ผมก็เห็นหมอโบราณ เขาไปเก็บเอาใบแก่ๆมาแล้วก็มาตำๆใส่ครกตำแล้วครับแล้วก็ใส่กำมะถันเหลืองๆอ่ะ แล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าวใส่ไปพอประมาณนะครับ เอาไปทาขี้กาก ทาขี้กากเนี่ยหายแน่นอนพี่น้อง คนเป็นขี้กากเต็มตัวมาให้เขารักษาก็ทาไอ้ใบจุ่มเห็ดกับกำมะถันกับน้ำมันมะพร้าวนี่แหละครับ เรามาดูดอกตรงนี้กันบ้างพี่น้อง ดอกตรงนี้สีขาวเป็นดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งเหมือนกันพี่น้อง เขาเรียกว่าดอกเอื้องครับ ชาวบ้านผมเรียกดอกเอื้องบ้านพี่น้องเรียกอะไรผมไม่รู้นะ ต้นเอื้อง นอกจากจะออกดอกสวยแล้วนะครับพี่น้อง ต้นอ่อนของต้นเอื้องเนี่ย ยังเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกินได้นะครับพี่น้อง อร่อยอย่าบอกใครจ้ะผมผ่านไปผ่านมาเนี่ยดึงไปต้มกินประจำนั่นแหละพี่น้อง พี่น้องรู้แล้วก็เฉยๆไว้นะครับ เราอย่าไปบอกใคร ว่าต้นเอื้องเนี่ยต้มจิ้มน้ำพริกกินได้ ผมไม่เคยพูดให้ใครฟังนะเนี่ยพี่น้อง จริงๆไง ไม่เชื่อสาบานเอา ส่วนที่เห็นนี่ผมไม่รู้นะครับ ว่าเขาเรียกดอกไม้ป่าหรือเปล่า แต่แถวบ้านผมเขาเรียกว่าราชพฤกษ์พี่น้อง ภาคอีสานเขาเรียกว่าต้นคูน ต้นคูนหรือว่าราชพฤกษ์นี่นอกจากจะออกดอกมาสวยงามตามท้องเรื่องแล้วนะครับพี่น้อง ฝักของต้นคูนนี่ยังเอาไปทำยาได้นะครับ ผมก็เห็นหมอยาเขามาเก็บไปทำยาประจำนะครับพี่น้องแต่ผมไม่เคยถามเขาว่าเขาไปทำยาอะไร ส่วนเนื้อไม้ของต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์เนี่ยพี่น้องเขาเอาไปทำกินได้นะเขาไม่ได้ไปแกงกินนะพี่น้องเขาไปกินก็หมากอย่าไปเข้าใจผิดอย่างอื่น <laughs> เดี๋ยวจะยุ่ง <laughs> เราก็ดูกันพอประมาณนะครับพี่น้อง หนูนิดนี่หน่อย ดูช่องผมไม่ต้องหวังสาระมากแล้วครับ <laughs> สาระไม่ค่อยมี <laughs> มีก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ส่วนตรงนี้เป็นดอกไม้ปลูกครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้ผมขอปิดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนก็ให้พี่น้องทุกท่านโชคดีสวัสดีก่อนละจ้า